สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มคนดู live stream นะครับ หรือไลฟ์สดนั่นเองนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM-TH นะครับ หากไม่ต้องการ search หานะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็พอมาในหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็จะให้เพื่อนๆมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ หรือหากมี Gmail แล้วนะครับ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้จากตรงนี้เลยนะครับ พอในหน้าสมัครสมาชิกนะครับ ก็เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกอันล่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทำการสมัครสมาชิกนะครับ หากต้องการล็อกอินเข้าสู่ Gmail นะครับ ก็สามารถสมัครได้จาก Gmail ตรงนี้เลยนะครับ เมื่อทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้ จากนั้นนะครับมาในหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีข้อ บริการของทางเว็บไซต์อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ส่วนทางด้านบนนี้นะครับ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการเพิ่มคนดูไลฟ์สดกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ก็ให้เรามาที่เพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ เพิ่มคนดู live stream นะครับ จากนั้นในส่วนบริการนะครับให้เพื่อนๆเลือกเป็นเวลาที่ต้องการนะครับ ต้องการจะให้ผู้ชมอยู่ดูว่าจำนวนกี่นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ 15 นาทีนะแล้วกันนะครับ จากนั้นก็อ่านรายละเอียดนะครับ ที่ทางเว็บไซต์มีไว้ให้นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปดูไลฟ์สดนั้นนะครับ แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์นะครับ จาก ไลฟ์สดนั้นนะครับ แล้วก็มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณผู้ชมที่ต้องการนะครับ ว่าต้องการผู้ชมกี่คนนะฮะที่ผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ 100 คนนะครับ ก็จะประมาณ 9 บาทเองนะครับ ก็ถูกมากๆนะครับ จากนั้นเพื่อนๆทำการสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ และทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถนำรหัสที่ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ มีแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วจะมี รายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและก็ค่าบริการนะครับ หากเพื่อนๆนะครับได้ทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ ก็สามารถมาดูย้อนหลังได้จากในประวัติการสั่งซื้อนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมี รายละเอียดในที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็น รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็จะเป็น ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็มีบริการที่เราสั่งซื้อนะครับลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายของทางเว็บไซต์ให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มาดู บริการต่อมานะครับ ก็จะเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้จากตรงนี้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางสแกน QR Code นะครับ เติมเงินผ่านการโอนเงินนะครับ มีการแนบสลิปนะครับ เราให้เราเอาสลิปมาแนบจากตรงนี้นะครับ แล้วยืนยันนะครับ ภายใน 15 นาทีนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงให้เราเห็นนะครับ ว่าเราได้ทำการเติมเงินไปเท่าไหร่นะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money นะครับ ใช้เหรียญ USD นะครับ ต่อมานะครับ ไม่เป็นบริการนะครับ กับบริการทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาค้นหาได้นะครับ พิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับ แล้วก็ สามารถกดเข้าไปดูบริการนะครับ ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อบอกนะครับ หรือเราต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของการให้บริการอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครนะครับต้องการรายได้เสริมนะครับ สามารถคัดลอกนี้แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้รับค่าตราค่าแนะนำนะครับ 5% จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายได้บอกตรงนี้นะครับ เช่นนี้นะครับ แล้วก็ยอดที่เราได้เหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่เรายังไม่ได้เบิกไปก็จะแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดส่งขอเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ มีอยู่ 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทาง LINE ID ก็สามารถแอดไป แล้วก็สามารถติดต่อแอดมินได้โดยตรงเลยนะครับ หรือต้องการฝาก ติดต่อแอดมินผ่านตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถ ฝากข้อความนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ คำร้องขอนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็สามารถ ฝากรูปให้แอดมินได้เช่นกันนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งตั๋วนะครับ ข้อความแอดมินก็จะมาตอบอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ
ยอดผู้ชมของเราก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไวมากๆนะครับ ไม่ถึง 5 นาทีเองนะครับ หากใครนะครับที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ